เมืองเสื้อเมืองเรืองศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์ ให้พร้อม นะครับเพื่อรับความเป็นมงคลน้อมใจระลึกถึง ถวายเครื่องสักการะบวงสรวงสังเวยจะใช้เวลาเทวาจรธารวิสเมยัคขาคันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวระระวัจนังสาทโวเมโตทิโตจะสุรโขจะเทวเสโทจะเทวปุญญโกจรังวาทิ ขอเทพพยดาเจ้าทั้งหลายที่ได้เสด็จมานี้จงรับซึ่งเครื่องสักการะบวงสรวงพลีกรรมทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลทั้งปวง เมื่อรับแล้วขอจงประทานพระพรชัยให้คณะผู้จัดสร้าง ภาพยนตร์ Why We Love ในนามบริษัทบลูแซมพิคเจอร์จำกัดนั้นตลอดจนนักแสดงทั้งหมดทั้งมวลจงได้รับพระพรชัย ขอลาภสักการะทั้งหลายจากทิศทั้งแปดจงบังเกิดขึ้นจากภาพยนตร์นี้ ขอให้เทพยดาเจ้าทั้งหลายจงตามสถิตรักษาให้บังเกิดความรุ่งเรืองสิริสวัสดิ์เป็นที่รุ่งเรืองเฟื่องฟูเป็นที่รู้จักไปทั้งทั่วในประเทศและต่างประเทศนฤชาติกุลสัญจนฤโสนสรีรังนฤธรรมเกศนังฤวรโยนาคสุปนานังปีนเรียงนามามิหังขอเทพยดาเจ้าทั้งหลายจงประทานแก่พรชัยตลอดจนให้เทพยดาเฝ้าตามรักษาคณะผู้จัดสร้างคณะทีมงานนักแสดงให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอุปัตถวเหตุเพศภัยพยันอันตรายอุปสรรคภัยร้ายเหตุติดขัดใดๆทั้งหลายจงวินาศสิ้นไป ให้เทพยาลาจงตามรักษาให้เป็นที่รักแก่มนุษย์ทั้งปวงอมนุษย์ทั้งปวงเทวดาทั้งปวงเดรัจฉานทั้งหลายทั้งปวงในกาลบัดนี้ ข้าแด่เทพนิกรพระพรหมินทร์นวรินทราธิราชซึ่งสถิตในปยาวิมานมาศเมืองสวรรค์ช่องชั้นช่องนาเดชซึ่งสถิตในขอบเขตเขาอนันตรจักรวาลเทพไทยอยู่ในนภากาศยพิมานทุกแห่งทุกสถานมีท้าวทศรถท้าววิรุฬหกวิรูปักษ์เวราชมหาราชเวสสุวรรณราชาและเทพยดาบริพารผู้มีอำนาจอันเรืองฤทธิ์สกิศักดิ์ประสงค์เมืองเสื้อเมืองเรืองศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์อันสถิตทุกแว่นแคว้นแดนทวีปน้อยใหญ่ในไตรโลกธาตุเชิญเสด็จมารับเครื่องสักการะสังเวยพีกรรมข้าพเจ้าทั้งหลายได้น้อมนำถวาย ขอถวายนมัสการเทพาธิบดีผู้มีมหิทธิฤทธิ์ขอจงเสด็จมาสู่ยังอานันตุราชวิจิตรบรรจงสู่มณฑลตำแหน่งพิธีนับเรื่องหน้าข้าพเจ้านี้ข้าพเจ้าทั้งหลายตกแต่งถวายเพื่อความสบายมงคลเจริญเปิดหน้าเปิดดวงมหาเศรษฐีให้สว่างไสวโชติช่วงชะทูนโมพุทธายะนาเปิดฟ้าโมกปายิพานยะเปิดครอบจักรวาลสามโลกนะเปิดโมเปิดพุทธเปิดพาเปิดยะเปิดเปิดด้วยนโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกษัตริย์นะมาอุนะทาริติอิติปิโสพระควาพระพุทธเจ้าได้ปวงเทพเทวาสั่งมาให้เปิดหูเปิดตาเปิดอายตนะทั้งหกเปิดรูปเปิดอำนาจวาสนาให้ก้าวเก่งเปิดตำแหน่งยศศักดิ์บรรดามีเปิดสติปัญญาเปิดบุญญาบารมีเปิดสรรพสิริมงคลเปิดราภผลภูตวี เปิดเศรษฐีผู้ใจบุญเปิดหนุนดวงชะตาท่านทั้งหลายให้บังเกิดอายุทีฆามั่นยืนยาวเปิดให้เข้าถึงแสงส่องธรรมอันประเสริฐเปิดให้เห็นทางเลิกคือสวรรค์จงทุกประการสิทธรรมโทเสธรรมโท จงพันสำเร็จจงพันสำเร็จพันสำเร็จตามความประสงค์ เมตตาทิพยสภาวะลงสู่เครื่องบุญส่วนสังเวยทั้งปวงนี้ นำไปบริโภคแจกจ่ายให้ ด้วยเดชะพระอำนาจแห่งพระบิดาพระศรีคเนศจงขจัดปัดเป่าอุปัทวเหตุพยานอันตรายอุปสรรคร้ายทั้งหลายและประทานความสมบูรณ์สำเร็จองค์พระสรสวดีพระเทวีแห่งความรู้ทั้งปวง องค์พระรัศมีพระเทวีแห่งเงินทองจงประสาทประสิทธิ์ให้บริษัท บลูแซมพิคเจอร์จำกัด ตลอดจนภาพยนตร์ Why We Love จงได้รับความสวัสดิมงคลณ กาลบัดนี้ด้วย
ทีละคนป้าหรือรวมกันพร้อมกันเลยใช่ไหมคะ ก่อนเลยก่อนเลยโอเคก่อนเลยครับ พี่จะถอยกันเถอะถอยกันหน่อย
สัพเพพุทธามรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานังจะเตเชนะรักขังมันทาเมสัพโสปิโยเทวามนุสานังปิโยพมามนุตตมังปิโยนาคาสุปันนานังปิยินตรียังนามามิหัง สิทธิพุทธังกิจยังมะมะผู้คนหลั่งไหลมานาชาริติสิทธิธรรมังกิจยังมะมะเงินทองไหลมานาชาริติสิทธิสังฆังกิจตังมะมะข้าวของหลั่งไหลมานาชาริติ บริบูรณ์เรียบร้อยครับเรียบร้อย ครับทีมงานหอครูเทวาประสิทธิ์นะครับเตรียมตัวแจกจ่ายเครื่องสักการะบวงสรวงสังเวยให้ท่านทางรายนะครับเพื่อความเป็นสวัสดิมงคลนะครับเรียนเชิญด้วยนะครับทีมงานดูแลเครื่องสักการะด้วยนะครับเพื่อความเรียบร้อยนะครับ
โอเคครับขออนุญาตกล้องนี้ครับหนึ่งสอง mini heart ครับ mini heart ขอบคุณครับกล้องหลังครับกล้องหลังครับ
สองสามหนึ่งสองสามขอพี่
เล็กกลับมาก่อน สี่คนนะครับหนึ่งสองติดข้อความนิดหนึ่งหนึ่งสอง อ่าเดี๋ยวกล้องหลังนะครับเชิญเชิญ เดี๋ยวหนึ่งสอง กล้องติดกล้องมัน โอเค กล้องกล้องพี่หนุ่ยนะครับกล้องพี่หนุ่ย โอเคเดี๋ยวขออนุญาตกล้องนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวทางนี้รบกวนบีบเข้ามาอีกนะครับรบกวนบีบเข้ามาอีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวโทษนะครับพี่เดี๋ยวขออนุญาตนะครับกล้องนี้ก่อนนะ ขออนุญาตกล้องนี้นะครับ หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
ได้เลยได้เลย
กล้องหลังครับ กล้องไหนยกมือเลยนะครับ
หญิงจ๋าหญิงจ๋านี่นะนี่นะโอเค โอเค น่ารัก ขอบคุณครับ เข้าเข้าให้หมด
ขอโทษนะพี่ เดี๋ยวผมขอขอขอได้ขอได้